พระนางปชาบดีโคตมี คือพระน้านางผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และทรงเป็นพระมารดาเลี้ยงของเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงเลี้ยงดูพระโพธิสัตว์ด้วยความรัก ความห่วงใย ประดุจโอรสแท้ๆ เป็นผู้มีพระคุณและมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในวัยเยาว์ของพระพุทธเจ้า หลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และเริ่มประกาศพระศาสนา ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าที่มีต่อพระองค์ผู้เป็นดั่งโอรส และต่อพระธรรมที่ได้ทรงสดับ พระนางพร้อมด้วยสตรีศากยะจำนวนมาก จึงตัดสินใจครั้งสำคัญ ทรงละทิ้งชีวิตในราชสำนัก ปรงผมนุ่งห่มผ้าย้อมฝาด แล้วออกเดินทางไกลอย่างยากลำบาก ด้วยเท้าที่เปื้อนฝุ่น ไปยังเมืองเวสาลี เพื่อขอโอกาสในการดำเนินชีวิตตามรอยพระพุทธองค์ แต่ด้วยความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวในธรรมของพระนาง ในที่สุดความปรารถนานั้นก็สำเร็จลงได้